โอ้ หลังจากเลิกโรงเรียนเสร็จนะคะ เอลิสมาโรงเรียนกับมาม่านะคะ เห็นของเล่น อยากเล่นของเล่นไปใช้คะ มีของเล่นเยอะแยะเลยนะคะ คุณ อันนี้สำหรับเด็กโตนะคะ โอ้ นี่สำหรับเด็กโตจ้ะ
Et ça, c'est pas facile pour moi.
อุ้ยอะไรพูดไปพูดห้องเลย ห้องเด็กน้อยอยู่ตรงนู้นค่ะ โอ้ย ของเล่นมาโยก โอ้ขึ้นวังด้วย อูลาลา อูลาลา เอา
Et ça là-bas, c'est quoi?
เป็นละแม่ม คือกัน มาโยกเหมือนกันค่ะ เอาขึ้นมึงดู ขึ้นเลยค่ะ ไม่ขึ้นเหรอ พูนไปพูนฉัน อันนี้ไต่นะ ระวังนะคะ อันนี้สำหรับเด็กโตแล้วนะนี่ เอลิสจะเล่นได้เหรอ
Mais c'est quoi ça?
มันโยกบ่นั่น นั่น มันโยกดึงดึงนั่น <laughs> เฟเปอร์ เอามาจับ เอาขาเก่ามา ก้าวขามา
C'est pas tomber.
น้องบ่ต้มจับค่ะก้าวมา <laughs> ย่านตก <laughs> ก้าวขามาเหยียบเลยค่ะ เทีย จับ ช่องขาว้าละ อู้เหรอเหรอ <laughs> ปลายย่างวันนี้ <laughs> อุ้ยย่าน <laughs> อาตองชาไค บูชปะ <laughs> ย่านตก มันแข็ง <coughs> ทางนี้ค่ะ นี่ทางนี้ ขึ้นทางนี้ก็ได้ นี่มาขึ้นทางนี้แล้วมีบันไดนี่ ไปขึ้นไปเลย ขึ้นทางนี้มันจะไง ว่าล่ะ อยากมาเล่นหลายแม่เรียนมาหาแน่แล้วอยู่ Fini มามา fini แล้วเถาะมามาแล้วเถาะเพิ่นว่าอยากเล่นของเล่น ว้าว
Et Ça, c'est quoi? Une maison.
La maison. Ouh, ça c'est pour les grands. สำหรับเด็กโตค่ะ
Mais c'est pas ça quoi?
อุ้ยสำหรับปีนป่ายนี่ไง สำหรับปีนขึ้นตรงนี้จ้ะ นี่ นี่ เหยียบตรงนี้ จับตรงนี้ เหยียบจับเหยียบ เนาะขึ้นไม่ได้ ไปไปเล่น toboggan คุณ เล่นสไลเดอร์คุณไปรีดไป ไปพุ่นแล้ว เพราะว่าอยากเล่นสไลเดอร์ <laughs> เอามาโยกเร็ว นะ ดึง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  <laughs> จับดีๆนะ
Et moi, je vais jouer au toboggan. Et toi, tu joues à quelque chose.
เนาะพอแล้ว
À la maison.
Non, maman, papa jouer à la maison. ไป Non, non, jouer à toboggan กับ fini. Allez. ขึ้นไป พุ่นจ้ะ Coucou เอลิส ใจ
Maman, tu veux jouer à ça?
อุ้ยโอเค Allez. หนึ่งสองสาม No เฟดดีดีวู้เก่งมากเลยค่ะ Encore une fois.
À toi de jouer à ça.
C'est moi.
Tu peux redescendre.
โอ้ยอะอะไรเดินขึ้นไปนะ
Oui,
นะแล้ว
ça, c'est
โอกาสมันโยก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 เห็นไหม
Maman.
อุ้ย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 โอ้ <laughs> อุ้ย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 มันเคลื่อนไหวนะเห็นไหม ดึงดึงดึงเอลิสเล่นไม่ได้นะ เอลิสยังเล็กอยู่ค่ะ ไป ไปเล่นสไลเดอร์เอลิสเลยค่ะ
C'est là.
คุณไปเล่นสไลเดอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็กลับบ้านมาเล่นเหรอบออันนี้ เอลิสอันนี้ไม่เล่นแล้วเหรอ ไปสันมาเล่นก็ได้ อยากไปเล่นอันใหญ่คุณแล้ว มันไม่มีเด็กนะคะ เพราะว่าเขาไปโรงเรียน ส่วนน้องเอลิสบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าคุณครูเอลิสบ่อยู่ สงสัยเพิ่นบ่สำบาย วันพฤหัสวันศุกร์บ่มาอาทิตย์แล้วก็ปิดเทอมเล็กแล้วนะคะ2 อาทิตย์ แต่ว่าเอลิสปิดเทอมก่อนหมู่แล้ว3 อาทิตย์ เป็นไข้ก่อนหมู่แล้ว ก่อนจะปิดเทอมนะเป็นไข้มักจะเป็นไข้ อันนี้เล่นไม่ได้ค่ะ อันนี้สำหรับเด็กโต No no no
À toi.
เล่นไม่ได้ No
Tu joues à ça?
No ไปพุ่น ไปเล่นอันนั้น ไป
Ça, c'est quoi ça?
No ขึ้นทางบันไดไป ขึ้นทางบันไดไป
Wow. C'est quoi?
จ้า
Moi, c'est vraiment
เฮ้ย no มามาตองไอริสแม่รออยู่ข้างล่างค่ะ นี่มาอันนี้ย่างมาพี่จ้าย่างมา <laughs> โอ้ย คือสกปรกแท้เอลิสก็มาทำความสะอาดให้แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเว้ย
C'est ça, voilà.
เฮ้ยหนึ่งสองสามโอ้เก่งจังเลยอังกอร์ฟัวเอาอีกครั้งหนึ่งเหรอ อันเล็กเหรอทีนี้น่ะ เอลิสมาสไลด์ให้จนไม่มีขี้ฝุ่นแล้วนะ เอาไปอีกเหรอ ไม่เอาอันนี้เหรอ อันเล็กๆไหมจะไปเอาอันใหญ่อีกแล้ว ไปสันเนี่ยโอ้ยคนหลายใจแท้ค่ะคุณหญิงอะได้สิเอาหน่อยหรือสิเอาอันใหญ่หนึ่งสองสามว้าว
Petit vélo.
Non, moi j'attends.
Moi, je veux la ça.
มาม่ารอจ้ะ
Je veux le
มาม่าไม่เล่น มาม่าถ่ายวิดีโอให้เอลิสมาเร็ว ขึ้นมา ไปเลยก้อง ไปอันใหญ่เหรอ อันใหญ่หรืออันเล็ก เอาไป หนึ่งสองสามวู้เก่งมากเลยค่ะ อังกอร์ฟัว
Le petit.
อันเล็กเหรอโอ้ยยยมากหลาย ได้เล่น เด็กน้อยกับของเล่น เอาไอ มาทางนี้ ไม่ไปนะทางนั้นนะมันจะตก มาเร็วลูก อีกครั้งหนึ่งก็พอแล้ว
Il y a un
อีกอันหนึ่งโอ้ย
Laurent.
เอาอันใหญ่อีกอันหนึ่งแล้วก็พอนะคะ
Ok.
โอเค ไป มา โอ้ย โอ้โหเบาๆ หนึ่งสองสามว้าวเก่งยังเลย
C'est quoi
ฮะ bye bye ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ bye bye เร็ว สวัสดีค่ะ bye bye น้องเอลิสกลับบ้านก่อนนะคะ คลิปนี้น้องเอลิสก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ